นะเสียนนท์ถึงกับคุ้มเองเลยค่ะพี่น้อง
ข้าเจ้าลงข้าเจ้าเนื้อว่าเหยียบ
อันนี้หยังเนาะทางพี่
เรียกเอาไซเลย
มาแล้วค่ะเสือค่ะสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีค่ะ หมดแล้วกลับ
โอ้ พี่น้องมื้อนี้หน้าเวทีพี่น้องมาเบิ่งได้อค่ะนี่
หมดแล้วหมดเลย
ใครอยากได้เสื้อใครก็มานี่มา
โอ้มา
อยู่ถ่ายรถ
ขายถึงหน้างานเลยวันนี้
ใส่เนี่ย
นี่ค่ะ อีกจักหน่อยแป๊บเดียวก็สิเบิดแล้วนะคะพี่น้อง
พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์นี่
พรีเซนเตอร์ค่ะ
เนื้อผ้า เนื้อผ้าดีขนาดไหนคุณน่ะ
มึงยอมรับซะว่ามึงกับกูปิดท้ายอ้อ
โอ้ย
พรีเซนเตอร์ค่ะสองร้อยห้าเก้าส่งถึงที่นะคะ
บุ
ส้นใจรับแรงงานหน่อยเลยค่ะ
ย หน้างานหน้างานก็มีเด้อค่ะ พี่น้อง อืม
คิดว่าเดี๋ยวจะรอดูหน้างานก่อนว่าจะมีหรือเปล่าก็มีมีอยาก
แล้วค่ะ
ดูนะครับ
เอาละค่ะ
ว่าเราก็จะได้ใส่ จริงผมก็ซื้อไป
นี่พี่น้องไปเบิ่งราคาเบิ่งราคาค่ะ
อ่ะไปครับ
เบิ่งราคานี่ค่ะ พี่น้องเอากลับหัวกลับมา
จับ จับกลาง
นี่ค่ะ
แรกที่บอสโจ
นี่ค่ะ พี่น้องสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ
อ่า โปสเตอร์เลยตัว
อืม
อ่าที่ได้ไอมาเดีย
ค่ะ
มีโปสเตอร์แจกด้วยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวสิเอาสองโตค่ะ
โปสเตอร์เฮาหลายบ่ฮื้อโยน
ประเดิมก้อนหมูเลย
รถหลายหลายเย็นละ
โปสเตอร์โปสเตอร์
คนแรก
โปสเตอร์
กับมีเนาะ
มีโปสเตอร์ก็มี
หรือสติกเกอร์นี่ โปสเตอร์ธรรมดา สติกเกอร์น่าจะอยู่ที่รถบัสเพิ่นเอา
โปสเตอร์ธรรมดา
ก็ได้มาใส่แล้ววันนี้มี
มาเอามาที่ให้เขาสักอันหนึง
อืม เดี๋ยว
ตัวนี้มาก็
เดี๋ยวเอาสอง
ขอ
จะเอา
โต
ติดเลยนะค่ะนั่งร้านเนี่ย
อีกครับ เพื่อ จะใส่ตัวใหม่เหมือนเพื่อนๆครับเพราะอันเป็นตัวเป็นเสื้อที่ใส่แล้วมันดูเด่น
ไอ้ออก
ยอมรับซะว่ามึงกับกู
มากเพราะว่า อ่า
อืม
ผิดคล้ายอ่อ
เสื้อสีดำแล้วมาตัดกับตัวหนังสือสีขาว
อืม
ของแทนก็ได้
ทำให้มันดู
เออ
ชัด
ค่ะ
มีรถเอาอาทิตย์ให้
ดูเด่น
ล็อตแรกนะครับล็อตแรก
ให้
นัดแรก เดี๋ยวทางนี้เอาสองนะคะ
อ๋อ นี้เอาแล้วจองแล้วเหรอแม่
เอา
สองตัวค่ะ
สองห้าเก้านะครับ
ค่ะ
สองห้าเก้า
สองห้าเก้าครับ
สองห้าเก้า
ใช่แล้ว
สองห้าเก้าส่งถึงมือ
ส่งฟรี
ถึงที่เลย
ส่งฟรี สั่งได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
ค่ะ
ดี
ค่ะ
แต่สองห้าเก้าส่งถึงที่ ตั้งยี่สุนเลยค่ะ คืนนี้
อ่า
กับสาวน้อยลำเพลินโชว์แสดงหนึ่งทุ่มถึงตีสองนะคะ เสือตอนนี้เหลืออยู่สามร้อยก็ตัว
อืม
ช้าหมด
ค่ะหมดอดนะคะ
ล็อตแรกเนาะ
หมดเลยล็อตแรกค่ะ
ค่ะ
คันอีกล็อตสองกับร้อยอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์
อืม ค่ะ
เปล่ามากเลยค่ะ
แรก limited ครับพี่น้อง
ค่ะ
FC ถามหากันเยอะครับเสื้อขาย
ครับ
เบอร์ L ค่ะ
ได้
สองตัว
ขายหน้างานนะครับ
L สองตัวบ่ค่ะ
ค่ะ
ร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรีนะครับผม
L สองตัว
ใส่ได้บ่เนาะพี่น้อง
อันนี้พี่ JO ยัง
JO1 ค่ะ
JO1 ประเดิมให้หน้างานนะคะ คุณพี่ยังก็ค่ะฝากช่องใหญ่นะ
เอื้องเอื้อง
อ่าแม่เอื้องครับผมแม่
เอื้อ เอื้องสตอ
แม่เอื้อง
เอื้องสตอรี่ครับ
เอื้องสตอ
นาน
ผม
รี่ค่ะ
สองตัวส่งถึงที่นะ
สองตัว
แล้วก็
คะ
ครับผม
ไทยสุรินทร์สัญจรค่ะ
จ้า
ครับแล้วก็ไทย
ค่ะค่ะค่
ขอบคุณค่ะ
สุรินทร์นะครับ
ะค่ะ
นี่นะครับประเดิมให้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหาถุงใส่ให้
ค่ะ
อยากจะใส่อยู่แล้วเสื้อตัวนี้
เดี๋ยวหนูไปเอา
ใส่แล้วเท่ใส่แล้วหล่อใส่
ใส่เลย
ใส่ใส่แล้วปังค่ะพี่น้อง
แล้วมัน
เสร็จแล้วรวย
ค่ะนี่
ใส่แล้วด้วยด้วย โอ้โห
มาหามาหาคนรวยต้องรวย
นี่
ใช่ครับ
มึงยอมรับซะว่า
FC ถามหากันเยอะนะว่าเสื้อคายอ้อมีขายหน้างานไหมมีนะครับ
ว่ามึงกับกูผิดค่ายอ้อไอ้พี่น้อง
มีครับมี
ผม
นะคะ
ครับร้อย
ที่อุดร
วัน
เปอร์เซ็นต์
ครับผม
นี้มาเลยนะครับที่อุดรนะ
นี่
อุดรครับ
ครับที่ห้างตั้งงี่สุนซุปเปอร์
ฮะ
อยู่
อะไรนะคะ
สโตร์นะครับผม
ไม่ห่างจากอ่าเต็นท์มังกรนะครับ
อยู่ไหน
ใช่ครับผมอยู่เยื้องกับเต็นท์มังกรนะครับผม
นี่นี่นี่เห็นไหมมาถือ
ห่างจากเต็นท์มังกรไม่ไกลครับผมติดถนนมาเลยนะครับ
ถือจับดูนี่ นี่ค่ะพี่น้องนี่ฝ่ายพี่น้อง
ว่าผู้ขายเป็นหุ่นเลยบ่
รบกวนการันตีอีกทีว่ายังมีส่งเก็บเงินปลายทางไหมครับผม
อ๋อ ตอนนี้ตอนนี้ยังค่ะ
ตอนนี้ยังแล้วนะครับผม
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ยัง
อันมีไหมสองตัวที่จะที่ของผมที่จับเกาเมื่อกี้
ครับผม เพราะว่าเอ่อเมื่อวันที่ไลฟ์นะครับ ผมก็อาจจะเป็นช่วงอ่าพิเศษนะครับ
เอา
ผมแต่ว่าตอนนี้ก็อ่าขออ่าระงับ
เออ
ตัว
เก็บเงิน
ใส่น้ำกัน
เป็น
ปลายทาง
เลยเนาะค่ะ
ค่ะ
ไว้ชั่วคราวก่อนนะ
เหมือนกัน
สองร้อยห้าสิบเก้าห้าร้อยสิบแปดบาท
ครับผม เพราะว่า
ถือก่อนนะคะถือก่อนนะ
เรื่องทางเก็บเงินปลายทางเนี่ยอ่าเดี๋ยวเราต้อง
เฮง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 ปัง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 ขอบคุณแม่เอื้องนะคะ
ค่ะ อัน อันนั้นบ่ต้องค่ะบ่ต้องทอนเอาไว้
เดี๋ยว
อุ้ย
หาเลยค่ะ
เศษปะท้อนบ่
ค่ะค่ะ
โอ้ คุณหมอก็มา
สวัสดีค่ะ
เออ
สองสองร้อยสิบแปดบาท เอ้ยห้าร้อยสิบแปดบาท
จ้า
ห้าร้อยยี่สิบขอบคุณค่ะโอ๊ยโอ๊ย
มันมัน
เอา
บอกว่าไม่ต้องทอน
เอา
พอดีเนาะใบ
ให้
เอา
เช่า
ยอดๆตัดเศษให้
ซื้อค่ะซื้อค่ะซื้อ
ไปอยู่เมื่อวานหนูไปอยู่ได้กินทุเรียนไหมเอาไว้ให้อยู่
ยังว่าบ่ บ่ทอน
ครับโอ้ย
เม็ดนั้นมาใหญ่มากน่ะ
มามาเดี๋ยวนะ
เห็นอยู่ในโทรศัพท์อยู่เพิ่นส่งให้อยู่แต่ว่ากลับมา
ใส่ เสื้อ ขายออกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวสิใส่ขึ้น
L สอง
เนี่ย
เบอร์ L คันเป็นแม่ยิ่งกะ ยุ่มขางไว้
โอ้ยบ่ได้ยุ่ง
โอ้ยมันจะบ่สามารถยุ่มนี่แล้ว
จะไปยุ่งไปยังคะ
มันจะไม่ได้ยุ่มนี่แหละที่
แม่เอ้ยข่อยว่าสู้ฟังข่อยตั้ง GPS มามันพาข่อยไปของในเมือง
ปอมแปมกระโทรหาฉัน
เออ
ตั้ง
แท้
เอา
นี้
เข้าไปในเมือง
จะเลยว่า
สุดนะ
เหมือนกัน
มันมันมีข้างใน
คะ
มันมีข้างในอีกจุดหนึ่ง
มันมีสองที่
อ๋อหนูเราไป
มันมีสองที่
เดี๋ยวหาเก้าอี้มาตั้งก็ได้
อืม
หาเก้าอี้เข้าไปเลยเดี๋ยวไปยืนเดี๋ยวไปยืนเก้าอี้ทางนั้นมา
เกิดหยัง เกิดหยังขึ้นก็ว่าหัน
หนูตั้ง GPS มาแม่นบ่ค่ะพาหนูเขาเอ้ยตั้งที่รีที่รีเขาไปในเมืองเลยหนูก็ว่าอยู่
อันนี้ของไผ่เนอะ
อันหนูก็เห็นนั่นป้ายป้ายพ่อการเอาลงนั่นมันละไปเป็นป้ายใหญ่ๆเนาะ
อ๋อเพิ่นเปลี่ยนเดี๋ยวเมื่อกี้ อ๋อ
จ้า
บัดนี้เพิ่นว่า อ่า อีกสองร้อยเมตร
อืม
อยู่อั่นฝั่งขวามือมาซ่าน
จ้า
มันเป็นสาขาไง
ใช่
ถ้าข้างในเป็นสาขาไง
ครับสายใหญ่สา สาขาในในเมืองเลยตำบลในเมืองครับผม
จ้า
หนูก็เลยได้ไปนู่
สวัสดีค่ะ
อ
นเลย หนูก็เลยได้อ้อมมานี่ฝั่งนี้อ้อมมานี่
ืม ค่ะ
แปวเนี่ย
ไซส์ ไซส์ไซส์
ก็แปวมาเองเด้อ
XL XL แมน
ของใครต้องเป็นเบอร์ L อ๋อ อันนี้ XL ป่ะ
มาลูกสาวมาแล้วครับ
เรียกคลิปนี้ค่ะอีหลามาจังได
อีหลามาใส่เบอร์เองดูเร็วสาวมาแล้ว เดี๋ยวให้ให้เพิ่นติดไฟแล้วกันจ้ามาแม่อีหลามาใส่เอาแม่
ใส่เอาเลยใส่หมวกแล้วเลย
แกหมวกหัวจะปากแห้งหมวกนางเอกมาอาบน้ำ
โอ้ยหมอนางเอกว่าอาบน้ำ
จ้า
สี่โมงเนาะ
เป็นไงล่ะ
ได้แล้วเนี่ย
นึกว่าเป็นผ้าแบบ
จะได้ใส่เลย
บอจะไปขาย
ผ้าสวยแล้วก็มีข้างหลังด้วย
เอามาขายเดี๋ยวให้เพิ่นลงกันเดี๋ยวอัน
เอาแล้วของลาเด็เสือเขาคือบอกมาขาย
เอามาแม่มาขางกันนี่
เอามาฟังข้างกันสวัสดีครับพี่นุ้ยครับ
เอามาวางขางกันนี่ เดี๋ยวให้เพิ่นนั่นตีไฟแล้วกันเดี๋ยว
โอ้งามเนาะ
สิถ่ายรูป
จ้า
อีหลามาแล้วค่ะ
เอาเบิ้งข้างหลังก็ได้
ข้างหน้า
บัดผู้ขายคือบ่ใส่เอา
ฮะ
ผู้ขายคือ
บ่แมนบ่ทันได้อาบน้ำได้ออกบ้านตั้งแต่
อุ้ย
ปอมแปมกับว่าเคยอาบแล้วกับว่าได้มาสิมาใส่
หกโมงเช้าพุ่น เอาบ่เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนกัน
มาเลยครับคอลเลกชันคอลเลกชันไม่สวยๆ
เอาอีหลาอีหลาคือบอกมาทักทาย
ข้างหน้าพิมพ์ว่า มึงยอมรับซะ
โอ๊ย
ว่ามึงกับกู ซื้อเลขสุย
เอา
หัวพี่ป้อมแปม
ผิดคายอ้อนะครับ โอ้ย งามหลาย
ถ้าผู้ใดได้ใส่เสียให้ว่าวันที่สองรวยเลย
เบอร์
โอ้ยรวยวะค่ะ
รวยทุกคนครับ
ค่ะ
ความมาอยู่กับคนรวยเลยนี่
เบอร์เอสที่หลาใส่เบอร์หยังเบอร์เอส
เดี๋ยวคุณพ่อหนูขออนุญาตก่อน
นักก้อยนักก้อยใส่เบอร์เอสน่ะนักก้อยใส่อยู่นี่น่ะพูดหน่อยๆนะเอาซื้อสดสดๆเลขซื้อสดสดๆกันหนางานเลยค่ะพี่น้อง
สื่อ
เบอร์อีหยังนี่เบอร์อีหลาใส่ได้บ่มันบ่มีหน่อยก็ดี
มีแต่เอ็ดหน่อยแล้วนั่นพี่นักก้อยใส่อะไรก็ค่ะ
ไปใช้เบอร์ยังพี่เปียว ไปใช้เบอร์ยัง
เบอร์ S
สอง X
เบอร์ S
ผมเลยสอง X
ได้ได้ไหมสอง
พี่น้องใส่เบอร์เอสป่ะ
x โอ้ยจะว่าเบอร์ S เถอะเว้ย
เบอร์ S เบอร์ S เสียนนท์ใส่เบอร์ S ค่ะ
ไม่แบบว่าใส่พอดีพอดีอย่างเงี้ยสอง
ของบ่อะใส่บ่ได้
X ครับผม
เอาคือบอกคือบอกเงิน
ไป อีหลาอีหลาเบิ่งไปอันนี้
ถ้าขาโอนเดี๋ยวบอไม่มันจบคลิปก่อน
ผู้ใดนั่นน่ะ ใช่
ใช่ อันนี้อันนี้เอาเอาอันนี้เลยเดี๋ยวเราโอน
บาสปีใหม่แหม
เอาเอาขึ้นไป
เขารู้ก็เอาเบอร์ L อันนั้นได้แล้ว
ก็นี่ใส่ถุงไว้ให้แล้วแม่เอามาไอ้ายนี่ใส่ถุงไว้ให้แล้ว
แต่ XL ก็ใหญ่อยู่ครับ XL ก็ใหญ่
ใช้บ่ได้ดอก XL ต้องสอง
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าใส่แบบสบายของตัวนนท์ผมสอง XL ผมแนะนำเลยครับ
เมียน
สวัสดีค่ะ
พ่อ พ่อมันละผ้าหนูไปอันตั้งงี้พุ่นแหม
พี่นนท์ใส่